ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ รายการ ที่นี่ มีเรื่องเล่า วันนี้ ที่นี่มีเรื่องเล่า ขอเสนอ ห้ามเผาเด็ดขาด ร่างข้าจะกลายเป็นหิน วาจาสิทธิ์หลวงปู่หมุน อมตะเถระ ห้าแผ่นดิน ร่างเป็นหินในโลงแก้ว ในปัจจุบัน ครูบาอาจารย์ที่มีกฤติยาคม และวัตรปฏิบัติอันเป็นที่เคารพศรัทธาเลื่อมใส มีปรากฏอยู่ไม่ขาดสายในสยามประเทศของเรา ดินแดนอันได้ชื่อว่า อยู่ในร่มเงาแห่งพุทธศาสนา ครูบาอาจารย์หลายท่านในไทย เปรียบดังเพชรเม็ดงาม ซึ่งเป็นที่พึ่งอันร่มเย็นทั้งกายใจกับสาธุชนทั้งหลายเนิ่นนาน มาหลายต่อหลายชั่วอายุคน หนึ่งในครูบาอาจารย์ผู้ทรงตบะบารมี และมีจริยวัตรอันงดงาม นั้นได้แก่ พระปรมาจารย์ อมตะเถระห้าแผ่นดิน หลวงปู่หมุน ทิตสีโล พระเครื่อง และเครื่องรางของขลังของท่าน ได้รับความนิยมอย่างมาก ในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา และนักสะสมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และแม้ว่าท่านจะละสังขารไปหลายปีแล้วก็ตาม ปัจจุบัน ก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาที่หน้าใหม่ๆ ที่หันมาศรัทธา กราบไหว้มากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่ไม่ทันได้ผ่านพบกับหลวงปู่เลยในชีวิต แต่ด้วยความศรัทธานั้นเป็นสิ่งเชื่อมต่อครูบาอาจารย์อย่างดียิ่ง เมื่อศรัทธาขอบารมีหลวงปู่แล้ว หลวงปู่ท่านก็มีเมตตาช่วยเหลือจนปรากฏปาฏิหาริย์อัศจรรย์ต่างๆมากมาย เพื่อให้ผู้บูชาวัตถุมงคลของท่าน ได้มั่นใจว่า แม้ท่านจะละสังขารไปแล้ว ก็ไม่อาจเป็นอุปสรรคในการจะคุ้มครอง ปกปักรักษาสิทธิ์ ท่านยังคงกลับมาช่วยเหลือเสมอ ดังวาจาสิทธิ์ของท่านเคยกล่าวไว้ว่า จะไม่ทอดทิ้งศิษย์นั่นเอง หลวงปู่หมุนเป็นพระเกจิชื่อดังของภาคอีสานอีกรูปหนึ่ง วัตถุมงคลของท่าน นักสะสมต่างนิยม เล่นหา เพราะมีพุทธคุณ ทางด้านเมตตามหานิยม และแคล้วคลาดเป็นเยี่ยม ท่านเป็นพระที่มีอายุมากแล้ว แต่ที่ผ่านมาไม่มีลางบอกเหตุว่าจะด่วนมรณภาพ หากมองดูภายนอกท่านยังมีสุขภาพแข็งแรง เป็นพระที่มากด้วยเมตตาบารมี แม้แต่หลวงปู่หง เกจิอาจารย์ดังแห่งสุสานทุ่งมน อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ยังเคยให้หลวงปู่หมุน ลงกระหม่อมให้ และเวลามีญาติโยมถามถึงหลวงปู่หมุน หลวงปู่หง จะยกมือท่วมศีรษะ และบอกกับลูกศิษย์ของท่านว่า หลวงปู่หมุนเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ถึงทุกวันนี้ ท่านจะละสังขารไปแล้ว แต่สิ่งที่เหลืออยู่เป็นดังเครื่องเตือนใจ ให้บรรดาสานุศิษย์ ได้รำลึกถึงคือคุณความดี อันบริสุทธิ์งดงามของท่าน และวัตถุมงคล ซึ่งถือเป็นของวิเศษที่นับวัน จะยิ่งราคาไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ และกลายเป็นของล้ำค่าหาได้ยาก แม้ผู้ใดได้ครอบครอง ก็นับจะมีแต่ความสุขสวัสดี ดังคำที่หลวงปู่เคยกล่าวไว้ว่า ภัยใช้ของของข่อย ให้รักษาศีลห้า บ่ด่าแม่เขา แมลงวันบ่ได้กินเลือด ท่านยังบอกอีกว่าพระและเครื่องรางของท่าน ไม่ต้องถืออะไรมาก ไม่มีข้อห้ามข้อจำกัดการใช้ ท่านขอไว้หมดแล้วจะลอดราวผ้า ใต้ถุนบ้าน สะพานหัวเดียว หรือลอดผ้าถุง เข้าห้องน้ำห้องส้วม ไม่ต้องถอด นอกจากนี้ หลวงปู่หมุนท่านยังเคยกล่าวไว้ว่า แม้นว่าถ้าฉันตายไป ของของฉันจะขลังกว่านี้หลายร้อยเท่า น้ำลายไอปาก ลมปราณที่ประจุไปด้วยพลังจิตอันเข้มขลังของฉัน ย่อมเป็นหนึ่งบ่มีสอง ครบเครื่องเป็นองค์พระ ดีทั้งนอกดีทั้งใน ฝากไว้ในแผ่นดิน ให้เลื่องชื่อลือนาม ลือเรื่องถึงเมืองแมน นอกเหนือจากประสบการณ์ที่ลูกศิษย์ลูกหาล้วนแต่ประสบพบเจอกัน เป็นการยืนยันถึงความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์ของหลวงปู่หมุนชนิดที่เล่ากัน3 วัน 3 คืนไม่ซ้ำเรื่อง เล่าได้ไม่รู้จบแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สามารถยืนยัน วาจาสิทธิ์ของท่านได้อย่างแท้จริงคือ คำของหลวงปู่ได้สั่งไว้ ก่อนที่ท่านจะละสังขารว่า ห้ามเผาเด็ดขาดเพราะร่างข้าจะกลายเป็นหิน เก็บไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหากราบไหว้ และความอัศจรรย์ที่บังเกิดขึ้น หลังพิธีทำบุญ100 วัน เมื่อนำสรีระหลวงปู่ออกจากโลง ทุกสายตาที่อยู่ณที่นั้นพบว่า ร่างของท่านไม่เน่าเปื่อย แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือร่างทั้งร่างแข็งกลายเป็นหิน อาจารย์ฉัตรมงคลวัดสุทัศน์ เคยเปิดเผยเรื่องนี้ให้ฟังว่า หลังจากหลวงปู่หมุนท่านละสังขาร กลุ่มลูกศิษย์ก็ยึดถือตามคำสั่งของท่าน คือไม่ได้จัดพิธีเผาสรีระสังขาร เมื่อตอนที่ท่านละสังขารใหม่ๆนั้น เคยแตะร่างกายท่านดู ยังรู้สึกถึงผิวสัมผัสเป็นเนื้อของคนทั่วไป จนต่อมาเมื่อผ่านไปนานวันเข้าจวบจนบัดนี้ ร่างของท่านก็แข็งเหมือนหินจริงๆ ปัจจุบัน ร่างของหลวงปู่หมุน ก็ยังประดิษฐานไว้ในเจดีย์ มหาเจดีย์ทิสีโล วัดบ้านจาน เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหามากราบไหว้ ตามเจตนารมณ์ของหลวงปู่ มาจวบจนทุกวันนี้ ฟังจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปของเราด้วยนะครับ ที่นี่ มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ